สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาเจอกับปุยอีกแล้วนะคะนี่ค่ะวันนี้นี่ ลาบกุ้งสดค่ะ นี่ค่ะไปดูกันเลยนะคะ ว่ามีอะไรกันบ้างนี่ก็จะ ใช้ผงปรุงลาบสำเร็จรูปแล้วก็นี่ก็เป็นกุ้งสดนะคะ แล้วก็ผักก็จะมีนี่ค่ะ สะระแหน่ต้นหอมซอย แล้วก็หอมแดงซอยนะคะแล้วก็มะนาวค่ะ ผักชีค่ะ น้ำปลานะคะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยค่ะตั้งน้ำให้เดือด แล้วเราก็เอากุ้งลงไปลวกนะคะ เราจะลวกกุ้งพอประมาณนะจ๊ะ แล้วก็ ไม่ต้องให้สุกมากเท่าไหร่ค่ะเพราะว่าเดี๋ยวกุ้งมันจะแข็งจนเกินไปนะคะ ลวกพอประมาณค่ะทุกคน ค่ะน่าจะได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะตักกุ้งออกเลยนะคะ นี่ค่ะตักกุ้งเลยนะคะทุกคน พักไว้ค่ะ นี่ค่ะกุ้งเป็นไงน่าทานไหมคะ ปิดไฟค่ะ เดี๋ยวเราก็นี่ค่ะ มาทำกันเลยค่ะ ใส่ทุกอย่างลงไปเลยนะคะแล้วก็ คลุกเคล้าคนให้เข้ากันค่ะ มันก็จะเป็นนี่ค่ะ นี่ค่ะเห็นไหม ลาบกุ้งของปุยน่ากินไหมคะ ทำแบบรวบรัดตัดตอน สำเร็จเลยนะคะตอนนี้นี่ค่ะเป็นไงเพื่อนๆน่ากินไหมคะ ลาบกุ้งสดของปุยค่ะนี่ค่ะ น่ากินไหมเอ่ยมาค่ะมากินลาบกุ้งสดกันนะคะ เดี๋ยวเราตัก จัดใส่จานเลยนะคะ นี่ทุกคน เราก็จะมีผักนี่แรดิชนะคะลูกสีแดงๆ นี่ค่ะ เป็นไงลาบกุ้งสดของปุยน่ากินไหมคะ แล้วก็จะมี หัวโคราบี้กินนะคะ แล้วก็ผักกาดขาวนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆมาค่ะ มากินมาทานมารับประทาน ลาบกุ้งสด กันนะคะทุกคน มาค่ะ ตักข้าวกันเลยนะ กับข้าวสวยร้อน ร้อนๆค่ะ นี่น่ากินไหมคะทุกคน มาค่ะ มาทานข้าวกันค่ะ ลาบกุ้งสดนะคะ